อิซาอัศบะฮ์ตะฟะลาตันตะซิริลมะซาเวลาอยู่ในตอนเช้าก็อย่าไปรอคอยจนถึงเวลาเย็น เดี๋ยวคอยซอดะกอฮ์เดี๋ยวคอยอ่านอัลกุรอานเดี๋ยวคอยละหมาดดูฮาเดี๋ยวคอยปฏิบัติความดี ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นแหละครับ วะคุซมินซิฮะติกะลิมะรดิก และจงยึดในช่วงที่ท่านสุขภาพอย่างแข็งแรง เพื่อในเวลาท่านนั้นจะป่วยอัลลอฮฺอักบัร จงชกฉวยโอกาสในเวลาที่ท่านสุขภาพดีพลานามัยสุขภาพแข็งแรงอัศซิฮะ เพื่อในเวลาที่ท่านป่วย วะลิฮายาติกะวะลิเมาตวะลิฮายาติกะและก็ให้ชกฉวยโอกาสในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ลิเมาติกะสำหรับการตายของท่าน หากอัลลอฮฺตะอาลายังให้เรามีลมหายใจณวันนี้จงรีบเร่งในการทำความดี เพราะเมื่อความตายมาแล้วจบครับ ดังนั้นมินซามารอต ผลของการอีมานศรัทธาต่อวัลอาคิเราะห์เนี่ย ก็คือกอศรุลอามัล กอศรุลอามัล จะต้องเป็นผู้ที่ไม่คิดว่าจะอยู่ดุนยาอีกยาวนาน